มาดูรถในลายผลิตนะครับว่ากำลังที่จะออกไปโชว์ตัวมีอะไรบ้าง ตัวนี้ก็เป็น Revo ตัว E นะครับ E ปี 2019 นะครับ คันนี้เกียร์ออโต้ด้วยสีขาวแต่งสไตล์ Rocco นะครับอันนี้ก็คล้ายๆ Rocco เดี๋ยวเฮียหมูทำล้อสีดำให้ด้วย roll bar Rocco มาจัดเต็มแล้วนะครับ ก็มาดูที่อีกคันนี้ คันนี้ก็จะเป็นตัว Cab นะครับ Cab ตัวนี้เป็น E พัท E พัทได้ยางใหม่4เส้นนะครับ แล้วก็นี่เป็นเกียร์ออโต้ cab ออโต้นี่กำลังอยู่ในการประกอบ ก็รื้อพรมออกมาทำความสะอาดทุกอย่างทุกชิ้นนะครับ เพราะฉะนั้นการันตีมั่นใจได้นะครับว่าไม่มีกลิ่นอับไม่มีฝุ่นอะไรแน่นอนแล้วรถรื้อขนาดนี้นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับ ตะเข็บเดิมหมดมาดูนะครับ E พัท ออโต้ cab นะครับรถตัวนี้ก็ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะครับตัวเป็นตัวรถสีขาวด้วยนะครับรถกำลังใกล้เสร็จแล้วได้ยาง Bridgestone ใหม่4เส้นนะครับ พี่เปิดฝากระโปรงให้หน่อยครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลเครื่อง 2.4 นะครับ ตัวนี้ นี่มาดูแล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรห้องเครื่องเลี่ยมๆแบบนี้เลยนะครับรถปี 2020 ตรงปีนะครับนี่นะครับเพจปี 20 น็อตฝากระโปรง เดิมสนิทนะครับ นี่เลย เดิมสนิทเลยสนิทเหมือนรู้จักกันมาตั้งแต่ 3 ขวบอะสนิทมากคือเดิมๆเลยคันนี้นะครับ ไฟตาใสๆแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวรอนะครับจะไปรีวิวให้ชมเต็มลำที่โชว์รูม SC Used Car นะครับ เดี๋ยวเฮียหมูจัดให้เหมือนเดิมครับ